สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และมูลนิธิศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร จัดงานเทศกาลศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ สานใจรัก งานศิลป์ถิ่นแดนใต้ ณ บริเวณหอศิลป์เฉลิมพระเกียรติ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ และเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญ ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้ เปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป มาสัมผัสชื่นชมโดยมีพิธีเปิดงานเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เวลา สิบหก นาฬิกา ณ หอศิลป์เฉลิมพระเกียรติ บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ มีหน่วยงานต่างๆ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปเข้ามาร่วมพิธีกันอย่างคึกคัก โดยได้รับเกียรติจากท่านถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงานพิธีเปิดงานของที่นี่แตกต่างจากที่อื่นค่ะ เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ของงาน ท่านถาวรเสนเนียม ประธานในพิธี กระทำโดยการเพ้นภาพลงบนผืนผ้าใบ ด้วยสีห้าสีประจำจังหวัดทั้งห้าจังหวัด ได้แก่ สีเหลือง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีม่วง และสีแดง ปรากฏว่า ภาพที่ได้เป็นภาพของคลื่นทะเลสาบสงขลา และมีดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้าซึ่งระหว่างที่ดำเนินพิธีอยู่นั้น ก็ได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติหลายๆท่าน มาร่วมกันบรรเลงเพลงเพราะๆให้ฟังกัน นับว่าเป็นการสร้างสรรค์บรรยากาศความสุนทรีแก่ผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างยิ่ง ภายใต้งานเทศกาลศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ สานใจรัก งานศิลป์ถิ่นแดนใต้ ใช้รูปแบบตลาดนัดศิลปะ ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ ในวโรกาสที่รัฐบาลกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในคณะกรรมการอำนวยการจัดพระราชพิธีเพลิงศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มีความคิดเห็นให้จัดแสดงภาพเขียนที่เกี่ยวเนื่องด้วยพระประวัติ และพระกรณียกิจของพระองค์ท่าน โดยมอบหมายให้สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม สนองงานสร้างสรรค์งานศิลปะเช่นที่ทรงโปรด เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง ไว้อย่างอเนกอนันต์ให้ปรากฏแผ่ไพศาล ทั้งนี้ได้กำหนดภาพ แปดสิบสี่ ภาพตามพระชนมายุ ซึ่งศิลปินร่วมสมัยสาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม จากทุกภูมิภาคทั่วประเทศจำนวน แปดสิบสี่ คน ได้ร่วมกันสร้างสรรค์งานอันทรงคุณค่า ถ่ายทอดเรื่องราวลงบนแผ่นผ้าใบ ร้อยเรียงเรื่องราวด้วยแรงบันดาลใจที่เกิดจากการตระหนักรู้ถึงพระกรุณาธิคุณในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ที่ทรงมีแก่ประชาชนชาวไทยตลอดเวลาอันยาวนานอย่างตั้งใจ และเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ เป็นสื่อกระตุ้นให้ดำเนินตามปณิธาน เป็นการเทิดทูนและแสดงกตเวทิตาอันเป็นวัฒนธรรมที่ดีของชาวไทย
ผมก็ได้นำเรื่องราวที่ที่ ที่ท่านได้ได้ไปทรงเป็นพระอาจารย์อยู่ที่ที่นั่นน่ะก็คือนำเรื่องราวตัวนี้มาทำงานเป็นศิลปะ ก็ก็ชิ้นหนึ่งฮะก็คือศิลปินเขากำหนดว่าศิลปินคนละชิ้น และก็งานนี้ก็ได้แสดงที่พระเมรุที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกา และก็หลังจากนั้นก็นำไปแสดงที่หอศิลป์กรุงเทพมหานคร และต่อจากหอศิลป์ที่กรุงเทพก็มาลงที่หอศิลป์นคร hatyai นี่ฮะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะจัดแสดงหมุนเวียนกันไปจะไปปัตตานีแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปทางอีสานทางเหนือ จนกว่าจะครบ และสุดท้ายทั้งหมดทั้งแปดสิบสี่รูปเนี่ยก็จะไปเก็บไว้ที่ที่ สถาบันกัลยาณิวัฒนาที่ที่ก็จะสร้างใหม่ที่กรุงเทพ
ด้วยเหตุนี้ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม และสำนักงานวัฒนธรรม ห้า จังหวัดภาคใต้ จึงได้จัดนิทรรศการศิลปกรรมพระประวัติ และพระกรณียกิจของพระองค์ท่าน ภายในงาน ทั้ง แปดสิบสี่ ภาพ ซึ่งเป็นอนุสรณ์ที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของชาติ ไว้ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมงาน ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด เรียกได้ว่าได้เจอเจอกับเจ้าของผลงานกันเลยทีเดียว สังคมไทยประกอบด้วยประชาชนที่นับถือหลากหลายศาสนา หากเป็นภาคใต้ตอนล่าง ศาสนาอิสลามเข้ามามีบทบาทตั้งแต่ศตวรรษที่เจ็ด มิเพียงได้เปลี่ยนหลักความเชื่อและศรัทธาที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานเท่านั้น หากแต่ได้เปลี่ยนกระบวนทัศน์ของความเป็นอยู่ตามไปด้วย และกลายเป็นกลไกสังคมที่สำคัญ และมีอิทธิพลสูงในการเปลี่ยนแปลงตัวตนที่มีคุณลักษณะตามแบบฉบับและกรอบศาสนา วิถีและวัฒนธรรมของพี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณภาคใต้ วิถีและวัฒนธรรมของพี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณภาคใต้ของประเทศไทย จึงมีวิธีการดำเนินตามแบบฉบับ และสามารถใช้ชีวิตจากทรัพยากรของประเทศร่วมกันมาอย่างช้านาน นี่คือที่มาของการจัดนิทรรศการภาพถ่าย วิถีถิ่นใต้ ของหลากหลายศิลปินที่ได้รวบรวมภาพถ่ายจากช่างถ่ายรูปฝีมือดีหลายท่าน เป็นการบันทึกความทรงจำวิถีชีวิตของชาวภาคใต้ เฉกเช่นภาพถ่ายที่ได้นำมาจัดนิทรรศการในงานนี้ด้วย
ภาพถ่ายในครั้งนี้เป็นการจัดนิทรรศการภาพถ่ายจากช่างภาพ ที่มาจากห้าจังหวัดชายแดน ก็คือสงขลา สตูล ยะลา นราธิวาส และก็ปัตตานี รวบรวมภาพทั้งหมดมาเป็นจำนวนมาก และหลังจากนั้นเราก็นำมาคัด กรอง และก็เน้นเอาคุณภาพ ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ภาพนะครับ ภาพนั้นจะประกอบด้วย ภาพที่เป็นวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และก็ภาพวิวทิวทัศน์ ซึ่งเกิดขึ้นใน ห้า จังหวัดชายแดนเท่านั้น ท่านเห็นว่าบางภาพนั้นสะท้อนให้เห็นถึงแง่มุมของคนที่อยู่ในจังหวัดชายแดนอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นภาพที่เป็นชาวมุสลิม ทั้งครอบครัว มีทั้งคนแก่และก็เด็กที่ยืนรอรถไฟที่จะขึ้นรถไฟนะครับ เป็นภาพที่แสดงถึงความอบอุ่นในวิถีชีวิตของคนมุสลิมในภาคใต้ บางภาพท่านเห็นว่าเป็นภาพของ ประเพณีวัฒนธรรมซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของในท้องถิ่นนั้น อย่างเช่นภาพการ ต่อสู้ด้วย ที่สิ่งที่เรียกว่าศีละนะครับที่อำเภอรามัน นี่เป็นภาพที่มีองค์ประกอบที่สวยงามมาก จะเห็นว่าหน้าตาของทั้งนักดนตรีนัก นักต่อสู้และก็ คนที่มาดูการแสดงนั้นต่างคนต่างก็จริงจังกับการมอง ทำให้องค์ประกอบของภาพนั้นสวยงามมาก
อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจไม่น้อยนั่นก็คือ การอบรมหนังสั้นในค่ายเยาวชนสัมพันธ์ ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาในระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ห้าจังหวัดภาคใต้ คือ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สตูล และสงขลา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียน นักศึกษาใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่ตัวเองสนใจ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความเข้าใจในเรื่องการทำหนังสั้นมากขึ้น หนังสั้นจะต่างจากหนังใหญ่ เพราะหนังสั้นจะตอบโจทย์ในเชิงศิลปะมากกว่าเชิงพาณิชย์ ทำให้เรื่องราวที่สื่อสารออกมามีความบริสุทธิ์ ซึ่งวัยรุ่นยุคนี้ก็สนใจทำหนังสั้นกันมากขึ้น การอบรมหนังสั้นดังกล่าวจะแยกกิจกรรมออกเป็นสองกิจกรรม คือการให้ความรู้ในส่วนของหลักทฤษฎีและภาคปฏิบัติ การอบรม แต่ละกลุ่มเยาวชนจะต้องเข้าอบรมส่วนที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับขั้นตอน วิธีการ กระบวนการเขียนบท ตัดต่อ ซึ่งเป็นความรู้ภาคทฤษฎีโดยการบรรยาย การอบรมในภาคปฏิบัติ โดยให้สมาชิกทุกคนฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง ทุกขั้นตอนจากความรู้ที่ได้อบรมมา และนำเสนอผลงานที่ร่วมกันทำ กิจกรรมดังกล่าว นอกจากจะช่วยเพิ่มทักษะความรู้เรื่องการทำหนังสั้นแล้วยังเป็นสิ่งที่สามารถสร้างความสามัคคีกันภายในกลุ่มให้แก่นักเรียน นักศึกษาในค่ายเยาวชนสัมพันธ์ได้อีกด้วย การดูหนังสั้นเป็นการเปิดโอกาสในการดูหนังที่แตกต่าง และต่างจากการดูหนังโรงใหญ่ เพราะหนังสั้นไม่มีกฎตายตัวในการเข้าใจ หรือรับรู้สารที่ผู้กำกับต้องการสื่อ ทั้งยังเป็นการเปิดโลกการดูหนังให้กับเด็กเพราะหนังที่ฉายบนโลกใบนี้ไม่ได้มีเฉพาะหนังในโรงภาพยนตร์เท่านั้น การออกร้านอาหาร ศูนย์อาหารดีเด่น ห้า จังหวัด เป็นส่วนหนึ่งของตลาดนัดศิลปะ ในเทศกาลศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ สานใจรัก งานศิลป์ถิ่นแดนใต้ เป็นการเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับรางวัลต่างๆของจังหวัดได้มาออกร้านขายสินค้า และเป็นการส่งเสริมอาหารปักษ์ใต้ ไว้อยู่คู่คนไทยตลอดไป
ได้รับคัดเลือกจากวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสเพราะว่าคอนเซปต์ของผมเนี่ยจะมี ลักษณะการแต่งร้านออกไปทางของพื้นที่ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ มาที่นี่ก็คือมา แสดง มาโชว์แล้วก็มาขายในพื้นที่ในงานวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดภาคใต้นะครับ
ยังมีอาหารจากหลากหลายวัฒนธรรมของจังหวัดอื่นอีกมากมาย ให้ผู้มาเที่ยวงานลองลิ้มชิมรสตามความชอบ หรือใครจะซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านบ้างก็ไม่เป็นที่ว่ากันค่ะ นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีผลิตภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย จากชุมชนทั้ง ห้า จังหวัดจัดแสดง ภูมิปัญญาชาวบ้านที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน เช่น การจักสาน การแกะรูปหนังตะลุง ศิลปะผ้าบาติก ก็ได้จัดรวบรวมไว้ที่เทศกาลศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ สานใจรัก งานศิลป์ถิ่นแดนใต้ เช่นเดียวกัน เคยดูหนังกลางแปลงกันไหมคะ การดูหนังกลางแปลงนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณแล้ว การส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปอนุรักษ์ไว้ ก็ยังเป็นการให้การสนับสนุน แก่คนที่มีอาชีพทำหนังกลางแปลงวิธีหนึ่งด้วยค่ะ
ประสบการณ์การฉายภาพยนตร์กลางแปลงมา สามสิบ ปีนะครับ โดยได้รับการประสานจาก วัฒนธรรมจังหวัดสงขลา ให้เข้าร่วมกิจกรรมฉายภาพยนตร์กลางแปลง ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของสำนักงานศิลปวัฒนธรรม ร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม เพื่อนำเสนอภาพยนตร์ที่มีความเกี่ยวข้อง กับศิลปวัฒนธรรมภาคใต้